ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็ช่องน้องกาย channel วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม roblox อีกเช่นเคย วันนี้เราก็จะมาเล่น map ต่อกันนะครับ โอเค ก็ เฮ้ยทำไมเปิดได้3ตัวล่ะ มันแปลกๆนะแบบนี้ ก็ช่างมันเถอะนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะฟาร์มไปต่อ มี อะไรมั่ง ไม่มีอะไรเลยนะ แล้วให้กูเข้ามาเพื่อ ของฟรีนะครับ ก็ต้องลุ้น จะได้อะไร น้อยมากๆเลยนะ เอาเถอะ ก็ยังดีว่าไม่ได้นะ สู้กับตัวนี้ ยังไงต่อ ไปซื้อสัตว์เลี้ยงดิรออะไร ได้มาฟองหนึ่ง19%นะ คูณน้อยมากๆเลยนะ ส้วมเหรอ แบบนี้ฟาร์มยากมากเลยนะท่านผู้ชม โคตรยากมาก ก็คือต้องซื้อสัตว์เลี้ยงไอ้พวกนี้ ให้ได้ประมาณ3ตัว แต่ว่ามันก็ช้ามากเลยนะ ช้าจริงๆนะ แบบนี้เล่นยากนะ เอาจริงๆครับ PVP เหรอ ไม่ ทำไมมันเล่นยากแบบนี้ ใส่ยังอ่ะ โอเค ใส่แล้ว ก็สู้กับตัวนี้อะ โอเค มา ลองดู โอเค ได้อยู่ ชนะอยู่ ทุกด่านมันจะได้มาทีละ 3,000 นะ แต่มันก็ดีนะ เอาไปที่เปิด3ฟองไม่ได้แล้วเหรอ มันก็ไม่เยอะนะ มันก็คงไม่ค่อยเยอะ ต้องไปฟาร์มอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ฟาร์มวิน ต้องฟาร์มวิน ก็ได้อยู่ น่าจะอีกรอบหนึ่งนะ ไม่น่าพอ โอเค พอแล้ว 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 ตอนนี้กลายเป็นสร้างดาบแทนเลย มันคูณมาก็ไม่ค่อยจะเยอะ คูณมาไม่ค่อยเยอะ ที่เหลือก็แค่ต้องฟาร์ม ก็แค่ต้องฟาร์มอ่ะ ไอ้นี่ช่วยอะไรอ่ะ ช่วยที่เดียวเองนะ เฮ้ยอันนี้ไม่ลดวะเฮ้ย ดีดีดี ทำแบบทำได้ดีมากเลยแบบนี้ ดีมากดีมาก <coughs> แต่ว่ามันก็เพิ่มน้อยมาก <laughs> โคตรน้อยเลยเหี้ยเอ้ย ไม่มีอะไรให้ลุ้นวะไม่มีอะไร ดูแบบนะ วันนี้มันฟรีให้ นี่เหรอ ไม่ใช่ ใส่เกมมันบั๊กมั้ง แล้วเพชรซ้ายทำอะไรได้วะ บอกแล้วว่าเอามา อ๋อ เอามาอัพไอ้พวก ซื้อพวกแค่นี้ ถือว่าล่ะทำไมเพชรมันหาได้ ลองซื้อดูไหม พอดีมันจะโชคดี อ่ะลองซื้อมาดู แต่ไม่รู้ว่าได้อะไรนะ ได้แหวนมา แบบนี้ยากมาก ไม่น่าเลยนะไม่น่า เข้ามาเลยนะแบบเนี้ย ก็คือชวนเพื่อนมา ก็สุดท้ายก็ต้องฟาร์มวินเพื่อรีเวิร์ส แต่ว่า ไม่น่าไหว ไม่แปลกเลยแบบนี้ไม่มีคนเล่น มีคนเล่นน้อยมากแบบนี้ คลิปยาวนะไหมเนี่ย ผมว่าไม่น่ายาวนะ ต้องรีบเล่น ต้องรีบฟาร์มแล้วล่ะ ช่วยคลิปหน่อยแล้วกันนะ อะไร โอเวอร์คลิป กลัวคลิปมันจะยาวไป มันไม่มีของฟรีให้แจกเลยไงวะอย่างเช่นสัตว์เลี้ยงอะไรแบบนี้ ใครอะ แล้วกูได้อะไรอ่ะ อ๋อใช้วินในการอัปเดต กูว่าละทำไมมันถึง โอเคใช้วินในการอัปเดต แล้วมันใช้เท่าไหร่ ก็ น่าจะแป๊บเดียวแหละ ไม่นานหรอก เดี๋ยวเรา เก็บวินก่อน แต่ว่าน่าจะช้านะ ได้ทีละ 2,000 โอ้โห ผมบอกเลยว่าไม่คุ้ม ไม่คุ้มนะไม่คุ้มแบบนี้ ต้องสู้กับบอสถึงจะรู้
บูล็อก
สู้กับบอสยังดีกว่านะเอาจริงๆอ่ะ แล้วก็เปิดนี่ไปด้วย
แมปใน roblox บูล็อก แมปบูล็อก
ไม่รู้จะแพ้หรือเปล่า น่าจะต้องเป็นแพ้นะ ชนะใสๆอ่ะ ต่อไป โอเค พอได้อยู่ ขอฟาร์มนี้สักนิดก่อนแล้วกัน แล้วก็เอาวินมาซื้อไอ้พวกที่มัน ต่อให้ไวขึ้น จริงๆก็อยากรีเบิร์ดนะ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยรีก็ได้รีเบิร์ดอะมันไม่นานหรอก โอเคแล้วก็มา จะไม่ผิด600ใช่ไหม โอเค ไม่ยาก ก็แค่ก่อน บอสจะสู้กับคุณที่ชิงแชมป์โลกได้ยังไง เห็นไหม บอสก็คือบอสอะ บอสที่กากที่สุดในโซนนี้แหละ ก็ยังเอาชนะไม่ได้ ดูสิ กระจอกมากๆเลยนะ ก็ยังสู้ไม่ได้ แล้วก็เก็บไปโซนต่อไปเลย เอาให้ไวเลย กดไม่ทัน ไม่เป็นไร มารอบสุดท้ายแล้ว แล้วก็มาโซนนี้ ต้องซื้อด้วยเหรอ โอ้โห ดีจริงๆกับแบบ เอ๊ะจะบอกว่าโซนนู้นเรายังซื้อไม่เสร็จ อ้าวนี่ไงก็เสร็จแล้วนี่ เออ เฮ้ย เสียเวลาไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห นิดเดียว ไม่ PVP หรอก PVP ทำไมล่ะ เดี๋ยวก็แพ้ ดูไอ้พวกนี้ก่อน ฟรี1M M 1M เหรอ สู้กับไอ้ตัวนี้ได้เท่าไหร่วะ แต่ว่าไปเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนก็ได้ โอ้ สัตว์เลี้ยงแพง ก็ต้องฟาร์ม ก็ต้องฟาร์มสินะ สู้หน่อยแล้วกันนะ 1M เพื่อจะซื้อ ที่สร้างอันใหม่ ก็ยังไม่ได้ โอเคเครื่องบินได้แล้ว ยังอีกเหรอ มารอบสุดท้ายแล้ว น่าจะได้แล้วแหละ ใช่ไหม ได้แล้ว ก็นี้จะได้ที่ละ200ถามว่าคุ้มไหมก็ น่าจะคุ้มนะ มีแค่2ตัวเลยนะ ดีจริงๆกับแบบนี้ คูณเท่าไหร่อ่ะ โอ้ คูณเยอะนะ งานบอสต่อไปก็ 3M บอสต่อไป 3M ใช่ไหม เดี๋ยวสู้กับบอสต่อไปเลยเดี๋ยวสู้กับบอสตัวนี้ ต่อไปเท่าไหร่อ่ะ 25M เกิน มึงจะให้กู มัน700ป่ะเมื่อกี้อ่ะ ฉันจะฟาร์มซื้อสัตว์เลี้ยงก่อน ยังไม่ได้ อีกรอบหนึ่งน่าจะได้ จะได้แหละ แต่แล้วก็ไปซื้อสัตว์เลี้ยง ฟาร์มนี่ไปด้วย ได้ตัวนี้มา คูณ 3,000 มันก็ไม่เยอะนะ เพิ่มมาน้อยมาก โอ้ยได้สัตว์เลี้ยงที่โหดเถอะ เฮ้ยสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง โอ้โหมึงข้ามไปไหนเนี่ย โคตรเหี้ยเลยได้สัตว์เลี้ยง ต่อไปก็สู้กับตัวนี้นะ เฮ้ย ตัวนี้พูดผิด 25M น่าจะพอใช้ได้มั้ง หรือว่าเอาเงินไปซื้อสัตว์เลี้ยงก่อน น่าจะเอาเงินไปซื้อสัตว์เลี้ยงก่อน แต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ เพื่อให้มันไวขึ้นเราต้องเอาสคริปต์ มันมีตัวนึงที่คูณน้อยมาก โอเคพอได้อยู่ คูณ 4,000 ก็ฟาร์มอะ คลิปยาวไหมเนี่ย โอ้ ยาวเลยนะคลิป
ไอโฟนเข้ามาไม่ได้
ว่าและเชียวว่าคลิปยาวแน่ ก็ช่วยไม่ได้ ให้ปิดคลิปเลยดีไหม ปิดเลยก็ได้นะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับนะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผม งั้นผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
เข้าสิวะ ไอ้เหี้ย